เห็นส่วนตัวนะครับนะถ้าไม่มีความรู้เลยเนี่ยเราทำข้อสอบไม่ได้เนี่ยพี่ว่าไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ที่สำคัญแล้วน่าคิดหนักแล้วคิดหนักเลยเนี่ยก็คือถ้ามีความรู้เต็มเนี่ย มีความรู้เต็มเนี่ยพื้นฐานได้หมดเนี่ยแต่เข้าไปแล้วทำไม่ได้เนี่ยพี่มองว่าอันนั้นเนี่ย มันน่าขบคิดกว่ากันเยอะเลยนะ <laughs> ในความเห็นส่วนตัวนะพี่มองว่าเรื่องนั้นคือเรื่องน่าขบคิดนะแล้วพี่ก็ ค่อนข้างมั่นใจด้วยว่าว่าครึ่งประเทศมีความรู้ที่จะมีความรู้นะอ่า พี่มั่นใจว่าครึ่งประเทศมีความรู้นะครับทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่านะครับมันพอจะคาดเดาได้แหละว่า มันไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะนะครับเราก็มาพูดตรงๆเอาละนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันแล้วกันนะครับในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสนามไฟฟ้านะครับสนามไฟฟ้าเนี่ยเป็นเวกเตอร์นะครับ อ่านะครับนั้นเราก็ไปทบทวนกันสักนิดนึงนะครับจริงๆอย่างที่พี่ตุ๊กบอกนะถ้าเรามาเล่นๆกันเนี่ยนะมันมันสบายเลยแหละนะครับเล่นๆกันเนี่ยสบายเลยนะครับแต่เอาว่านะครับเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่า อยากจะรู้ว่าวิธีจริงทำยังไงอยากจะรู้วิธีพื้นฐานอะไร ไม่ยากครับนะมาลองดูนะครับสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจากจุดประจุเนี่ยนะครับมันก็จะพี่สมมติว่ามีเป็นมีจุดประจุอยู่นะ อ่านะครับมีจุดประจุอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่านะครับสมมติว่าเป็นบวก Q อย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วที่ระยะห่างมานะนะครับ เป็นระยะทาง R ก็แล้วกันนะ นะครับเราก็มายืนตรงนี้นะครับแล้วเราอยากจะรู้ว่าสนามไฟฟ้าที่ส่งจากประจุนั้นเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคือเขาบอกว่านะครับน้องไปยืนตรงไหนก็ตามสมมติตรงนี้เป็นจุด A ใช่ไหม ให้เอาประจุบวกหนึ่งไปวางตรงจุด A ตรงจุดที่น้องน้องยืนอยู่นะครับเอาประจุบวกหนึ่งไปวางนะ แล้วดูว่าไอ้ประจุบวก Q เนี่ยมันกระทำยังไงกับเรามันดูดแล้วมันผลักมันก็มีแค่นั้นนะ อันไหนที่นี่มันเป็นบวกเหมือนกันก็เลยผลักนะครับมันก็เลยผลัก อันนี้แหละคือสนามไฟฟ้าแล้วนะครับพี่ก็ใส่เป็น E แค่นี้เองนะครับพี่ขอไม่เขียนเป็นลูกศรเวกเตอร์นะ แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเข้าสูตรเลยแล้วกันนะครับสูตรที่น้องต้องรู้ก็คือนะครับ E เนี่ยนะครับพี่ขอไม่เขียนเวกเตอร์นะ นะครับเท่ากับนะครับค่า K นะครับ Q นะครับส่วนด้วย R นะครับยกกำลังสองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับความสำคัญของมันจะอยู่ตรงที่ว่า จะแทนเครื่องหมายหรือไม่แทนเครื่องหมายนะครับในที่นี้นะครับน้องจะต้องรู้นิดนึงว่ามันเป็นเวกเตอร์นะอะไรก็ตามที่เป็นเวกเตอร์นะไม่ว่าจะเป็นแรงไม่ว่าจะเป็นสนามไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ น้องไม่ต้องแทนเครื่องหมายบวกลบที่ประจุนะครับโอเคไหมไปครั้งนะมันจะไปกลับกับมันจะกลับกับไอ้ไอ้เรื่องอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้แหละคือจุดสำคัญอันหนึ่งนะสำหรับเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาละครับ มาดูต่อนะครับแต่เพราะฉะนั้นเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันนะเขาบอกว่าบวก Q กับ สอง คิว นะครับเป็นจุดประจุเนี่ยนะครับอยู่ห่างกันเป็นระยะ L เนี่ยนะครับ จุด A เนี่ยเป็นจุดที่สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์นะครับจุด A เป็นจุดที่สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์หมายถึงจุดนี้นะเขาถามว่าจงหาระยะนะครับจากบวก Q เนี่ยไปหาจุด A เอาละครับงั้นแปลว่าเขาจะหาระยะ x ตรงนี้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่ อืมทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามองแบบว่าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ อ่ะพี่มาทำให้ดูนะถ้าน้องไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนี่ยนะครับนะน้องจะบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าสองอันเนี้ยมันห่างกัน เท่าไหร่ไม่รู้นะแล้วอันนึงเป็นประจุบวก Q เหมือนกันทั้งคู่เนี่ยนะครับเราสมมตินะ นะครับถ้าเป็นบวก Q เหมือนกันทั้งคู่เนี่ยนะครับไอจุดที่สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์เนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับเพราะว่าสนามที่ส่งมาเนี่ยเท่ากัน นะครับมันจะหักล้างกันหมดพอดีเลยนะครับตรงเนี้ยนะครับจะเป็นจุดที่สนามไฟฟ้ารวมเป็นศูนย์ นะครับตรงนี้นะจะต้องเท่ากันนะเช่นถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งเมตร นะครับตรงนี้เป็นหนึ่งเมตรนะตรงนี้ก็ต้องหนึ่งเมตรด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ทีนี้แน่นอนนะครับน้องจะเห็นว่านะครับนี่พี่พี่พยายามจะตัด choice ให้น้องก่อนนะ บางทีเห็นแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันตัด choice ได้แบบง่ายๆนะบางทีเราไปทำให้มันเป็นทรงยากๆเนาะ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นประจุบวก Q เท่ากันเนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดีเลยแต่อันเนี้ยข้างนี้มันดันเป็นสอง อ่ะมันเป็น สอง Q นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สนามมันจะมากกว่าเพราะฉะนั้นจุด A เนี่ยมันจะต้องถอยมาทางแถบที่ Q น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยพี่ก็ตัด choice ได้เลยนะน้องก็ลองดูดิ เราดูนะตรงนี้เป็น L นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็น L นะเห็นป่ะ ทั้งหมดเนี่ยเป็น L นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งคือ L ส่วนสองครึ่งหนึ่งคือ L ส่วนสอง choice สี่เนี่ยตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสองส่วนสาม สองส่วนสามนั้นมันเกินครึ่งแล้วครึ่งหนึ่งคือ ศูนย์จุดห้า L นะครับครึ่งหนึ่งคือ ศูนย์จุดห้า L ระยะทางห่างกันนะเป็น L ครึ่งหนึ่งคือ ศูนย์จุดห้า L หรือหนึ่งส่วนสอง L ถ้าประจุเท่ากันเป็นบวก Q เท่ากันสองข้างสมมุตินะ จุด A เนี่ยนะครับมันจะอยู่ครึ่งหนึ่งพอดีคือ ศูนย์จุดห้า L โอเคไหมครับแต่ในที่นี้นะครับน้องจะเห็นว่านะครับ ข้างหนึ่งเป็นบวกเห็นไหมข้างหนึ่งเป็นบวก Q นะอีกข้างหนึ่งเป็น สอง คิว งั้นสนามไฟฟ้าที่ส่งมาจาก สอง คิว เนี่ยมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นแปลว่าจุด A เนี่ยมันจะต้องมาใกล้ ต้องมาใกล้ตรงที่เป็นบวก Q นะครับ นั่นหมายความว่านะครับระยะทาง x ของเราเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า แน่นอนแต่อันนี้มันคือ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก กว่านะครับเนี่ยนี่ก็ตอบไม่ได้นะครับดูอีกนะครับว่าอันไหนน้องดูช้อยสามนะครับสองลบด้วย หนึ่งจุดสี่ รูทสองคือ หนึ่งจุดสี่ เห็นไหมรูทสองคือ หนึ่งจุดสี่ โอเคไหมนะครับรูทสองคือ หนึ่งจุดสี่ สองลบ หนึ่งจุดสี่ เหลือ ศูนย์จุดหก อันนี้ก็ตอบไม่ได้ ปึ๊บ <laughs> โอเคไหม เนี่ยนะพี่มองว่าแบบนี้มันมันเป็นอะไรที่มันไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะครับ นะครับในการทำข้อสอบเนี่ยพวกนี้นะครับ มันอยู่ที่หนึ่งเราตัดช้อยแบบง่ายๆนะครับสองก็คือ แนวความคิดแบบง่ายๆและอันที่สองก็คือน้องสังเกตอะไรสักนิดหนึ่งว่า choice หนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งในสามเนี่ยมันได้อยู่แล้วล่ะเพราะมันน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ถูกต้องไหม choice ห้าเนี่ยหนึ่งในสี่ก็ยังได้อยู่ แต่พี่ตุ๊กจะบอกว่านะครับ ตรงนี้นะครับประจุมันไม่ได้มีผลมากนะหรอกนะครับน้องไปดูที่สูตรนะเหตุผลก็เพราะว่านะครับสูตรของเราเนี่ย นะครับต้องดูดิ Q ตรงนี้ต่อให้มันเพิ่มขึ้นมา เพิ่ม Q ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันหารด้วย R กำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้นงั้น Q ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผลมันน้อย ผลของมันเนี่ยน้อยนะครับ จริงๆก็ได้คำตอบแล้วนะครับ อัน step ที่หนึ่งก็คือมันจะน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะไม่เท่าไหร่หรอก มันจะน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ พี่ขอตอบก่อนแล้วกันนะ choice หนึ่งเนี่ยมันเป็น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม L เนาะ choice หนึ่งนะครับ choice ห้าเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า L นะ ส่วน choice สองเนี่ยนะครับมันเป็น หนึ่งจุดสี่ลบหนึ่ง นะครับโอเคไหม หนึ่งจุดสี่ลบหนึ่งเนี่ยนะครับมันคือ ศูนย์จุดสี่ งั้นเกือบจะเป็น ศูนย์จุดห้า นะพี่ตอบก่อนแล้วกันนะครับ เหตุผลที่สองก็คือ <laughs> มันติด root ไหมนะจุดสังเกตนะครับ ก็คือมันมันติด root ไหมอ่ะน้องมาดูตรงนี้นะครับนะเรามาทำแบบเบาๆแล้วกันนะ น้องจะทำหนักๆก็ได้ จะทำหนักๆก็ได้ก็ไม่ใช่ว่านะครับ อ่านะครับ เรามาดูกันนิดนึงนะวันเนี่ยมันวุ่นวายตรงที่ว่าน้องจะต้องเอาประจุบวกหนึ่งไปวาง เพื่อจะดูทิศ น้องครับมันมีมันมีเวกเตอร์อยู่แค่สองอัน และการที่สนามไฟฟ้ามันเป็นศูนย์เนี่ย น้องไม่ต้องไปสนใจมันหรอกว่ามันมันไปทางไหนอ่ะมันเป็นสองอันที่ไปตรงกันข้ามกันอยู่แล้วแน่นอนจะเป็น อี หนึ่ง อี สอง อะไรเนี่ย น้องไม่ต้องไปสนใจมันเลยด้วยซ้ำฟังให้ดีนะ หลายคนนะมันงืองักอยู่ตรงนี้เองว่าโอ้โหแบบมือไม้เก่งเลยบางทีมือขึ้นมาบนคออะไรเงี้ยนะครับ <laughs> คือไม่ต้องไปอะไรขนาดนั้นเลย มันจะต้องอย่างนี้อยู่แล้วไม่งั้นมันหักล้างกันไม่หมดนะครับ การที่สนามไฟฟ้ามันออกเป็นศูนย์เนี่ย เวกเตอร์มันต้องตรงข้ามกันอย่างนี้อยู่แล้ว นะทีนี้น้องก็จัดได้เลยครับ ก็ ถ้าข้างหนึ่งเป็น x นะพี่ พี่ไม่ใส่งั้นแล้วกันนะ พี่ใส่ว่าอันนึงเป็น อาร์ หนึ่ง อันนึงเป็น อาร์ สอง ก็แล้วกันนะครับ อย่างนี้เลยแล้วกันนะ อย่างนี้เลยนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับ พี่ก็แทนค่าไปนะครับ ว่ายังไงเนี่ยเวกเตอร์ต้องหักล้างกัน อี หนึ่งก็เท่ากับ อี สอง อี สอง เท่ากับ อี หนึ่ง นะครับ แล้วน้องก็แทนค่าเข้าไปเนาะ E เนี่ยมันคือ เค คิว ใช่ป่ะล่ะนะส่วนด้วย R หนึ่งกำลังสองนะครับ มันต้องเร็วแหละนะครับ อยากให้ทุกคนนะฝึกในการประมวลผลนะครับ จริงๆนะความเร็วเนี่ยจะต้องมี แล้วมีมากเลยด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยน้องจะอยู่ในสภาพที่ว่าน้องจะทำได้ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะพี่พูดนี้เลย ความเร็วเนี่ยต้องมากนะครับไอ้ความเร็วจะมากเนี่ยแปลว่าน้องจะต้องความซับซ้อนน้องต้องออกหมดนะครับนะฟังให้ดีนะ ความเร็วสูงจะเกิดขึ้นเมื่อน้องเอาความยุ่งยากออกหมดนะครับนะเราจะไม่เหลือความยุ่งยากในเรื่องเครื่องหมายเรื่องอะไรเลย นะครับ มองทุกอย่างมันลื่นๆเลยนะครับนั้นมันจะสภาพเป็นแบบนี้ พี่ไม่รู้ด้วยว่าข้างไหนเป็นข้างไหน แต่รู้ว่าตัวหนึ่งจะต้องเป็น Q อีกอันนึงต้องเป็น สอง Q และไม่ได้มีการแทนเครื่องหมายเกิดขึ้น โอเคไหมทุกคนนะครับ แล้ว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง พี่ก็ไม่สนใจด้วย พี่ไม่สนใจอะไรเลยนะ น้องดูให้ดีนะ พี่ไม่สนใจด้วยว่าข้างไหนมันเป็นอะไรนะครับ แถม R พี่ยังไม่เอา L ไปเกี่ยวข้องอีกด้วยนะครับ ไม่สนใจเลย ทีนี้มาดูต่อนะครับ น้องตัด เค คิว ทิ้งทั้งสองข้าง ดูดีๆนะ น้องจะเห็นแล้วว่ามันติดรูทสองแน่ๆ พี่เอาแค่นี้น้องน้องเห็นไหมนะครับ พี่คูณทะแยงขึ้นมานะอ่าพี่คูณทะแยงขึ้นมานะครับ อ่าน้องดูดีนะ วิธีการตัด choice เนี่ยนะครับ น้องมองภาพรวมก่อน ตอนนี้เรามีอยู่แค่สาม choice ที่เป็นไปได้ มันเหลืออยู่อย่างเดียวว่ามันติด root สองไหม ถ้าติด root สองน้องตอบได้เลย แค่แค่นั้นเองนะครับ น้องไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรให้มันวุ่นวาย นะครับ แล้วจุดที่เสียเวลานะมันคือจุดที่วุ่นวายตรงนั้นด้วยนะครับ <laughs> นะอ่าพี่โยกขึ้นมานะน้องเห็นว่านะครับ อาร์ สองนะครับกำลังสองเนี่ยนะครับมันเท่ากับสอง อาร์ หนึ่งกำลังสองน้องเห็นไหมแล้วเราต้องหา R ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ใช่ไหมล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะโอกาสที่มันจะต้องติดรูทสองเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงก็ตอบได้แล้วแหละ น้องจะเห็นว่านะครับแต่ถามว่าทำไมพี่ตุ๊กถึงพยายามจะทำแบบนี้ ให้น้องเห็นว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรอก หลายคนยึดติดกับความสมบูรณ์จะต้องให้เห็นคาตาเลยว่ามันจะไม่ต้องเป็นตัวนั้นแน่ๆนะครับ แล้วนั่น คือวิธีของคนส่วนใหญ่ด้วย นั่นคือวิธีของคนส่วนใหญ่ด้วยนะครับที่จะต้องให้เห็นคาตาเลยว่ามันตอบอะไรนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ยังไงก็ต้องตอบตัวที่มันติดรูทอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฟิสิกส์มันมีหลักสังเกตอยู่นะนะจะต่อให้มันเป็นตัวเลขเพียวๆหรือจะเป็นตัวแปรอะไรก็ตามนะไม่มันไม่มีผล